สวัสดีครับโชคเก้าชั้นแฟมิลี่นะครับ ก็มาพบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรา มาดูต้นนี้นะครับ ไม้ โชคเก้าชั้นใบด่างนะครับ พื้นใบสีชมพูเลยนะครับ ใบเขาลักษณะ รูปทรงปลายห่อนะครับปลายเรียวแหลมขอบใบผิวเล็กน้อยนะครับ มีความหนาของใบมากเลยนะครับสำหรับต้นนี้พื้นใบสีเขียวเข้มเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะด่างก็จะเปิดด่างชมพูนะครับ ก็ มีด่างทุกใบนะครับ แต่เขาจะค่อยเปิดสีขึ้นมานะครับใบล่าสุดนะครับ เป็นด่างฮาร์ฟกับด่างสเตียทั้งใบนะครับ มีความโดดเด่นนะครับสำหรับต้นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น เป็นไม้ก้านสั้นนะครับทรงกอสวยนะครับ ใบก็ ครบ ทุกใบนะครับใบเลี้ยง ก็ยังอยู่นะครับ มีความโดดเด่นเรื่อง การจะเปิดสีนะครับ ก้านใบสี แดงนะครับกระดูกลายเส้นสีแดงนะครับ ด่างก็กระจายนะครับลักษณะชมพูออกแดงนะครับ ครับก็สวยงามครับสำหรับต้นนี้ครับ ก็เราดูทรงกอเขาต่อไปนะครับจะมีการเปิดใบ ออกมาได้เป็นอย่างไรนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ